สวัสดีค่ะ มาเจอยายจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจ๋ามีหัวข้อ คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะคะ อย่าดูถูกกันไม่ว่างานอะไรก็มีค่าแก่ตัวเราทั้งนั้นเนาะ และสิ่งสำคัญถึงจะมีคนดูถูกก็อย่าได้แคร์นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำวันนี้เพื่อตัวเราครอบครัวเรา เพื่อคนที่เรารักเนาะ เพื่อน นะคะ คนไทยไกลบ้านถ้ามีเพื่อนที่ดีและรักกันจริง ไม่ว่าเพื่อนจะทำงานอะไรเราก็ต้องย่อม ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เพื่อนมีไว้ให้อุ่นใจเพื่อนมีไว้ให้กำลังใจ เพื่อนมีไว้ช่วยดูแลหัวใจกันไม่ใช่มาดูถูกกันนะคะอันนี้เป็นจุดสำคัญเนาะคนไทยเรานะคะหลายๆคนที่เลิกคบกับเพื่อน เพราะจากคำพูดแรงๆนะคะคำดูถูกที่รับไม่ได้ก็ต้องถอยหลังเนาะจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบนั้นตัวยายจ๋าก็ต้องเลือกที่จะถอยหลังเช่นกันนะคะ แต่อยากบอกเลยว่าสักวันหนึ่ง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเดินไปดูถูกใคร ในหน้าที่การงานหรือชีวิตนะคะ แล้วตัวคุณจะไม่เหลือใครเนาะ ชีวิตเรานะคะเกิดขึ้นหรือว่ามาอยู่ที่นี่ทุกๆวันนี้ก็เพื่อครอบครัวของเราเนาะอย่าได้แคร์นะคะกับคำดูถูกของคนคนหนึ่งนะคำดูถูกนั้นมันเป็นความรู้สึกของเขาเป็นความรู้สึกย่ำแย่ที่เขาฝังอยู่ในหัวใจของเขาเองนะคะเขาฝังในความรู้สึกย่ำแย่แล้วเอามาโยนใส่คนข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าเก็บขยะนั้นเข้ามาหาเรา เนาะเพราะฉะนั้นตัวเราไม่ใช่เขา ตัวเราไม่เหมือนเขา เราจงภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะคะยายจ๋ามีเพื่อนทุกๆอาชีพ ยายจ๋ารักทุกๆคนนะคะทุกคนเดินเข้ามาคุยได้ทุกๆเรื่องอย่าลืมว่าเรา มีเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจนะคะหาคนเข้าใจนะยาก หาคนที่ฟังเราอะยากนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีแล้วจงรักษาตรงนี้ไว้เนาะการดูถูกคนนะคะมัน คุณต้องย้อนกลับมาอยู่ในหัวใจเลยคุณรู้สึกยังไง เนาะถ้าสักวันหนึ่งคำที่คุณพูดออกไปนะคะมันย้อนกลับมาหาตัวเรา ยิ่งถ้าเกิดไปพูดไว้เยอะๆไม่มีใครยืนข้างคุณเลยนะคะแล้วคุณจะรู้สึกยังไง จะเหงานะจะเดียวดายนะ ยิ่งสมัยนี้โลกออนไลน์นะคะทุกๆคำพูด มันจะเป็นหลักฐานในสิ่งที่เราทำนะคะเหมือนใน Facebook หลายๆเรื่องนะคะที่มาแบ่งแชร์หรือว่าด่ากันฟ้องกันได้นะคะสมัยนี้เนาะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญแล้วชีวิตจริงใครเล่าอยากจะอยู่กับคนปากร้ายแล้วชีวิตจริงใครเล่าจะยอมรับในคำดูถูกของคุณได้นะคะบางคนอาจจะเก็บเอามาเป็นพลัง บางคนอาจจะเก็บมาเป็นการรังเกียจหรือว่าเกลียดเธอไปเลยนะคะอันนี้เป็นจุดสำคัญเนาะ หัวใจคนไทยไกลบ้านนะคะการเดินเข้าหาเพื่อนคนไทยก็คืออยากมีกำลังใจอยากพูดภาษาของเราเองเนาะเป็นภาษาเดียวกันเราน่าจะเข้าใจกันมากกว่า แต่ มันก็มีนะคะในมุมมองที่ ได้สามีรวยเหนือกว่าใคร โก้หรูดูดีกว่าใครนะคะ มองเหยียดเหยียด กับคนไทยด้วยกันเนาะอันนี้ยายจ๋าก็เจอนะคะแต่มันไม่ได้มาเขาเรียกว่ายายจ๋าไม่เคยเก็บมาไว้ในใจนะคะอันนั้นคือความโชคดีของเขาแต่สิ่งที่เขาโชว์ไม่งามเลยนะคะยายจ๋ามองแบบนั้นจริงๆเนาะยายจ๋าไม่มีอะไรที่จะโชว์ใครนะคะแต่ยายจ๋าไป อย่างเรียบง่ายเนาะอยู่อย่างพอเพียงในแบบของเรา เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไปไหนมีรอยยิ้มมีกำลังใจมีคำพูดดีๆให้กับทุกๆคนนะคะทุกๆคนก็น้อมรับเนาะอันนี้เป็นจุดสำคัญจริงอยู่นะคะคุณอาจจะมีเกรดเพื่อนในรุ่นเดียวกันเนาะ เกรดเลิศหรูดูดีนะคะเดินโชว์ได้สวยอะไรประมาณนั้นนะคะแต่หัวใจไม่มี นะความผูกพันไม่มี ความจริงใจไม่มีจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะคะอยู่บ้านๆง่ายๆหาเพื่อนดีๆตำน้ำพริกกินข้าวร่วมกันปรึกษากันร้องไห้กัน ร้องไห้ด้วยกันกอดคอกันเป็นกำลังใจให้กันในต่างแดนเนี่ย มันไม่ดีกว่าเหรอจริงไหมเนาะสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ยายจ๋าเปรียบเทียบกับเพื่อน เมื่อวานนะคะ ที่พูดกับพี่เขานะคะการที่เรา มีอายุมากกว่าหรือว่าเลิศหรูดูดีกว่า แล้วไม่เกรงใจที่จะพูดตำหนิใครเลยในวงล้อมเพื่อนหลายๆคนแต่อย่าลืมว่าในกลุ่มหลายๆคนน่ะหันมองเรายังไงนะคะนี่แหละเป็นหัวใจสำคัญที่ เขาลืมคิดเนาะผลสุดท้ายนะคะวันที่แย่ วันที่เดียวดายวันที่เจอปัญหา หันหาใครไม่มี เป็นเพราะตัวคุณเองนะคะเป็นเพราะคุณทำอะไรไว้กับเพื่อนเนาะ แต่ยายจ๋าก็ไม่ได้ว่าอะไรแกแรงเนาะยายจ๋าก็บอกแค่ว่า ให้ลองคิดเนาะคำนวณคำขอโทษไม่ได้ยากอย่าคิดมากกับสิ่งดีๆที่จะทำ ลองเปลี่ยนแปลงสักนิด ความผูกพันยังมีกันอีกเยอะ นะคะ ก็ลองดูกันเนาะมาลองดูกัน วันนี้ยายจ๋าก็คุยกับพี่เขานะคะเรื่องวิดีโอเมื่อวานแกก็บอก อ้ำไหมเธอเนาะเอาวิดีโอตัวนี้ไปพูดถึงแต่ก็โอเคฉันเข้าใจนะคะมันเป็นพลังให้เพื่อนอีกหลายๆคนนะคะอันนี้เป็นจุดที่เราคุยกันเนาะพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ วิดีโอแต่ละวิดีโอ ที่ยายจ๋าพูดถึงนะคะเราอยู่ร่วมกันเนาะเราอยู่ใกล้ตัวกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราปรึกษากันและคุยกันนะคะตำหนิติกันได้แต่ว่าอยู่ในมุมมองที่ควรระวัง ยายจ๋ารู้จังหวะที่จะพูดถ้าเขาไม่เดินมาเอ่ยก่อนยายจ๋าจะเป็นคนที่ไม่พูดก่อนนะคะในสิ่งที่ตำหนิ เพื่อนเนาะ จะตำหนิก็ต่อเมื่อเขาเริ่มต้น ช่องทางหรือว่ามาเอ่ยถามว่าทำไมอะไรตรงนั้นเราถึงจะพูดออกไปในทำนองในแบบของเรานะคะตรงนี้เนาะเป็นจุดที่ 1 รักษาน้ำใจ 2 ความโกรธกันก็จะไม่มีนะคะทั้งสองฝ่ายยายจ๋าอยู่ได้กับทุกๆคนไม่เอาปัญหาคนนี้ไปให้คนนั้นไม่เอาปัญหาคนนั้นไปให้คนนี้นะคะ เนาะแต่ยายจ๋าได้ยินหลายๆคนพูดถึงยายจ๋าแบบ ขนาดไม่ได้ไปอยู่ร่วมเหมือนต่างคนต่างดึงอะไรประมาณนั้นยายจ๋าก็ไม่เดินไปแก้ตัวแล้วแต่ใครจะคิดนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ที่นี่เนาะ อย่างอยู่อีกมุมนึงอย่างเงี้ย เพื่อนอีกคนนึงอย่างเงี้ยแล้วคนนี้ก็รีบมาบอกเราก่อนคนนี้ก็รีบไปบอกเราก่อนเราบอกเอาที่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจนะคะยุนจะพูดอะไรก็พูดไปเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้ไปหาใครนะคะเราอยู่ตรงนี้ทุกๆคนเดินเข้ามาหาเราเนาะ <laughs> เขาก็บอก โอเคถ้าเธอสบายใจอย่างนี้ฉันก็หายห่วงอีกคนนึงนะ อีกคนนึงก็ประมาณว่า ต่างคนต่างอยากจะดึงเราแยกออกจากคนคนนี้นะคะเนาะผลสุดท้ายยายจ๋าก็อยู่เป็นกลางก็อยู่ได้กับทุกๆคนนะคะความเข้าใจเนาะเข้าใจว่าคนคนนี้เป็นยังไงคนคนนี้เป็นยังไงเนี่ยตัวเราก็มีความสุขนะอย่าเอาทุกปัญหาของเขาทั้งสองทางมาแบกนะคะเราได้แค่แนะนำ เนาะเราได้แค่ให้ ถ้าเขาเดินเข้ามา ให้เราว่าเราว่านะคะแต่ว่าให้รู้จักคิดเนาะ ถ้าเพื่อนเดินเข้ามาเพื่อที่จะเอ่ยให้เราสะดุด เราก็สะดุดที่จะต้องพูดให้เขารู้สึกนะคะเนาะสิ่งที่เขาทำให้เราเราก็ต้องขอบคุณ สิ่งที่เขาปกป้องเราเราก็ต้องขอบคุณสิ่งที่จะเอาเราไปพูดถึงที่ไหนสำหรับยายจ๋าบอกตรงๆเลยว่ายายจ๋าเป็นคนที่ไม่เดินไปแก้กับใครแล้วแต่คุณ นะคะเอาที่สบายใจนะคะคุณจะไปเชื่อคนนี้หรือจะเชื่อคนนี้มันก็เรื่องของคุณอันนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะแล้วอีกคนนึงก็ ห่วงประมาณว่าถ้าเกิดไปฟังทางนู้นแล้วยายจ๋าจะไปฟังทางนั้นไหมอะไรประมาณนี้เนาะแต่ปัจจุบันนี้เขาก็รู้กันทุกๆคนนะคะยายจ๋าเป็นคนที่ถ้าพูดแล้วคือจบ ถ้าเรื่องของเธอนะคะถ้าเรื่องของฉันถ้าฉันพูดกับเธอเธอจะไปพูดไหนก็แล้วแต่ เหตุผลเพราะว่าเราได้พูดเราได้คุยเราได้ระบายจะไม่ มาพูดคำว่าเพื่อนนะคะ มาตำหนิเพื่อนนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติเพื่อนๆพูดถึงกันอย่างยายจ๋าเนี่ยที่พูดอยู่นี้ก็พูดถึงเพื่อนนะคะเพราะเพื่อนทุกๆคนก็คืออยู่กับยายจ๋าเนาะได้สัมผัสได้ช่วยเหลือได้ตำหนิติกันนะคะในมุมมองที่คอยดึงคอยยื้อคอยดึงคอยให้กำลังใจกันตลอดมาจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ ยายจ๋ามีเพื่อนเยอะนะคะมีเพื่อนทุกอาชีพหลายคนเดินเข้ามาถามเธอรังเกียจไหมฉันทำงานอันนี้ ฉันบอกไม่เกี่ยวกับงานเราคบกันอยู่ที่ตัว บอกจริงๆนะคะ แล้วสิ่งสำคัญคุณทำงานตรงนี้เพื่อครอบครัวของคุณฉันก็ช่วยเหลือคุณไม่ได้ อันนี้นะคะที่เพื่อนกอดฉันกอดยายจ๋าได้เต็มหัวใจ ทุกข์ยากลำบากสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราช่วยนะคะสิ่งไหนที่เราช่วยไม่ได้ยายจ๋าก็จะบอกตรงๆเนาะแต่ มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนกันเนี่ยอย่ายืมเขาเรียกว่า ให้เขาเรียกว่ามันจะมีระหว่างกลางเนาะระหว่างกลางส่วนตัวนะคะ ในส่วนที่เราควรรู้ถ้าเขาพูดเราฟังนะคะส่วนที่เราไม่ควรรู้เราก็ไม่ต้องถามนิสัยยายจ๋าเป็นอย่างนั้นนะคะมันอยู่ที่เขาพร้อมที่จะเอ่ยออกมาไหมมองรู้ว่าเขามีทุกข์ทางในยายจ๋าเคยพูดกับเพื่อนว่าฉันรู้ว่าเธอทุกข์ใจนะคะ เพราะเธอเอาคำพูด ของคนอื่นมาอยู่ในหัวใจเธอมากไปเธอบอกว่าเธอไม่ชอบเธอบอกว่าเธอไม่แคร์อันนั้นมันไม่ใช่ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพราะความแคร์มันถึงได้รู้สึกเจ็บ มันถึงได้รู้สึกจะต้องไปทะเลาะวิวาทมันถึงได้รู้สึกว่าเจอหน้ากันต้องทะเลาะกันนะคะเนาะนี่คือปัญหาเพื่อนต่อเพื่อนนะคะคนไทยในต่างแดนเนาะแล้วทำให้เลิกลากันเลิกคบกันแต่ทีเนี้ย เขาเรียกว่าเบลเยียมมันก็แคบเข้าใจปะ <laughs> เบลเยียมมันก็แคบเนาะพอวันดีคืนดีเดินเข้ามาเพื่อนคนนี้ต่อคนนี้อ้าวเป็นเรื่องนะคะเนี่ยครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วก็มาคุยกับยายจ๋าเนาะเพื่อนกันเนาะก็ไปทะเลาะกันนะคะ แล้วมาบอกเรา เราก็เลยพูดขึ้นว่าตัวเองหยุดตัวเองไม่ได้สมมติว่าปล่อยให้เขาพูดทางเดียวเราเดินออกก็คือจบ นางบอกว่าเอาก็เดินออกแล้วมันไม่หยุด <laughs> มันไม่หยุดก็ว่ากัน โอเคผ่านมาแล้วจบช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> ผ่านมาแล้วจบช่วยอะไรไม่ได้ใช่ฉันรู้ฉันก็แค่ระบายให้ฟังและให้รู้ด้วยว่าเพิ่งไปวิวาทกันมาเลิกคบคือมันนะ <laughs> <laughs> นะ แต่ผลสุดท้ายแล้วเพื่อนมันต่อเพื่อนยังไงมันก็วนอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าการเราหยุดเนาะหยุดตัวเองนะคะ นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้อยู่ได้กับทุกที่และการคำว่าเชื่อใจเพื่อนเราก็ต้องมองด้วยว่าคนไหนที่อยู่กับเรายามทุกข์ยากนะคะคนไหนที่เราปรึกษาได้เนาะคนไหนที่คอย ให้คำพูดที่เรามีกำลังใจนะคะหรือว่าคนไหนที่คอยดูถูกกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำ ตรงเนี้ยเราเองเท่านั้นที่เลือกเนาะ แต่ บางครั้ง เขาเรียกว่า มันอยู่ในตรงนั้นเลือกไม่ได้นะคะถ้าเลือกไม่ได้เราก็นิ่งให้เป็นเย็นให้พอสิ่งนี้นะคะที่ยายจ๋าบอกทุกๆคนเนาะนิ่งให้เป็นเย็นให้พอนะคะใจเราจะเป็นสุข ถึงแม้จะอยู่กับในกองไฟถ้าเราไม่เป็นไฟ ถ้าเราเป็นน้ำยังไงเราก็เย็นนะคะเราไม่ใช่เกมของใคร ถ้าเขาพูดคำแรงๆออกมาแล้วเรายิ่งโดดเข้าไปใส่หมายความว่าเขากระตุกเราได้นะคะ คนที่สนุกก็คือคนเล่น กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เขาชนะ เราเพราะฉะนั้นไม่ว่าคำพูดใดๆนะคะไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เราต่ำลงได้ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรา เขาเรียกว่าเดินหน้าไปไม่ได้นอกจากตัวเรา นะคะคำดูถูกคนให้เก็บมาเป็นพลัง อย่าเกลียดเขาเพราะมันจะติดพกเอวไปกับคุณทุกชาติอันนี้คือความเชื่อของยายจ๋านะคะอโหสิให้วางมองให้เป็นลม มองให้ไม่เห็นตัวตนแล้วตัวเราจะมีความสุขเพราะเหตุผลทำไมยายจ๋าถึงบอกคำนี้เพราะโลกเนี้ยเบลเยียมเนี่ยมันแคบ นะคะไปวัดเราก็ต้องเจอกันแต่ถ้าคุณมองเห็นหน้าเขาทีไรแล้วคุณโกรธ ไม่สวยอ่ะหน้าบึ้งทันที ถ้าไปเจอที่วัดไม่ได้บุญเลยบาปขึ้นหัวเราเลยเพราะโมโหอยู่ในใจแล้วนะคะ <laughs> เนาะไม่ได้โลกสวยนะไม่ได้โลกสวยนะคะยายจ๋าขอบอกเลยยายจ๋าก็คนมีอารมณ์เหมือนกันนะคะแต่เราดึงตัวเองกลับมาให้เร็วนะคะมองเขาอย่างเข้าใจเนาะมองให้เขาว่าเขามีจุดด้อยในหัวใจเขาถึงได้ดูถูกคนได้ขนาดนั้น นะคะคิดตรงนี้เนาะ เราอย่าคิดที่จะไปหยุด คนที่เขาเรียกว่า ไม่ฟังใครคนที่คิดลบนะคะคนที่ ศีลไม่เสมอกับเรา เนาะคนที่จะคุยกับเราแล้วมีความสุขได้ คือศีลเสมอแล้วคุยกันได้ยิ้มกันได้มีความสุขด้วยกันได้แต่ถ้าเขาเห็นรอยยิ้มของเราเห็นความสุขของเราแล้วเขาทรมานนั่นมันกรรมของเขา นะคะวันนี้อย่าเอาคำพูดของใครมาทำให้เราเหนื่อยล้านะคะอย่าเอาคำดูถูกของคนมาทำให้เราเจ็บนะโยนกลับไปหาคนที่เขาพูดนะคะแล้วสิ่งนั้นจะทรมานในหัวใจเขาเองเนาะกรรมกับคำพูดของตัวเองนะคะพูดออกมาไม่ใช่แค่เราคนเดียวคนเคยติดนิสัยยังไงก็ไปพูดกับคนอื่นเรื่องแย่ๆในแบบนั้นเพราะนี่เป็นคนหนึ่งที่ว่ายายจ๋าเห็นชัดตลอดเวลาคือนิสัยของเขาจริงๆนะคะแต่ถ้าเราย้อนคอยแต่โกรธ ตัวเราเองที่จะแย่นะคะ ช่างมันคนอย่างนี้อย่ามาใกล้มากายเดินถอยห่างให้ ได้ยิ่งดีนะคะมองให้เป็นลม อย่า เอามาชมเหมือนดอกไม้นะคะสุดท้ายนี้ยายจ๋าก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะไม่ว่าใครจะดูถูกเราไม่สำคัญนะคะตัวเรารู้เราทำเพื่อใครเรามีค่าในแบบของเรานะคะรักตัวเองให้มากเนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ต้นทุนชีวิตของเราตัวเราเนาะ สู้ๆต่อไปนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากไลค์นะคะฝากกดแชร์ชีวิตยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยี่ยมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ